สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับอยู่กับผมจีนะครับบนช่อง Jee Channel อีกหนึ่งคลิปนะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมารีวิวแกะให้ดูนะครับแกะซองให้ดูอันนี้เป็นแมส เป็นแมสที่ซื้อมาจากร้านทุกอย่าง20 บาทนะครับ มีทั้งหมดด้วยกัน10 ชิ้นนะครับซองนี้นะแต่ว่านะครับอยู่ในร้าน20 บาทแต่ว่าที่ร้าน20 บาทเขาจะขายอยู่ที่30 บาทนะครับแล้วแต่ละร้านนะอาจจะขายไม่เหมือนกันนะตามเรื่องตามราวของเขาเนาะวันนี้ก็เลยมาแกะให้ดูกันเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นแมสแบบไหนนะครับยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวมาแกะดูกัน แมสจากร้านทุกอย่าง20มีตัวอักษร ไม่ใช่ภาษาไทยอยู่เต็มหมดเลย ทั้งหมดก็เขาบอกว่ามี10 ชิ้นนะหน้าซองมันจะบอกว่ามีทั้งหมดก็เป็นแผ่นกรองอยู่ตรงกลางนะ มีผ้าอยู่ด้านนอกก็รวมทั้งหมด3ชั้นนะ โอเค ทั้งหมดก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับก็มีทั้งหมด10 ชิ้นด้วยกันนะ สำหรับเนื้อผ้านะครับเนื้อผ้าไม่ว่าด้านนอกหรือด้านในทะเลเพื่อนๆก็เหมือนกับจากที่เราซื้อจากร้านทั่วไปนะครับแต่ว่าเรื่องคุณสมบัติของ มันอันนี้ก็ไม่สามารถที่จะบอกได้นะ แต่ว่าซื้อมาแล้วก็อุ่นใจได้นะอย่างน้อยก็ได้ปิด จมูกปิดปาก กันฝุ่นละอองกันเชื้อโรคได้นะครับ ซองแบบนี้ถ้าว่าไปซื้อที่ร้านก็อาจจะไปแกะข้องเขานะครับเขาอาจจะไม่ให้แกะดูนะครับก็เลยวันนี้ ตัดสินใจซื้อมาแล้วก็มาแกะให้ดูกันนะครับว่าถ้าเป็นซองแบบนี้ก็คือจะได้ มาแบบนี้นะครับสำหรับคลิปนี้หากถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยกันนะครับโอเคนะครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับมาทำรีวิวให้ดูกัน แมสจากร้านทุกอย่าง20ขอบคุณครับ